ตอนสระน้ำลวงตา
เฮ้ย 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 ฝันแบบนี้ลางไม่ค่อยดีแน่ๆพะยะค่ะ
หม่อมฉันเอายาบำรุงมาฝากพะยะค่ะ
ขอบใจพวกท่านมากนะฝันเมื่อคืนมันน่ากลัวมากมีคลื่นยักษ์สูงตั้งเท่านี้ถมใส่ตัวเราหรือว่านี่จะเป็นลางบอกเหตุร้ายอะไรบางอย่างอย่าห่วงไปเลยฝ่าบาทตอนนี้กามินทะกำลังนำตัวท่านโหรหลวงมาเข้าเฝ้าแล้ว
450 451
ท่านกามินทะทำไมถึงออกกำลังกายท่าพิเรนพิเรนแบบนี้
โอ้ยพวกแกอย่ามัวแต่พูดช่วยกันดึงสิ
เอาได้ครับมา
เดี๋ยว
ท่านโหรหลวงมาแล้วเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยพวกแกจับประสาอะไรกันเนี่ยดูดิหัวข้าโนเลย
กลายเป็นกล้ามขึ้นอีกลูกเลย
ไม่ได้เรื่องเลยไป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  ท่านแน่ท่านโหนจะรีบไปไหน
โอ้ยเดี๋ยวท่านกามินทะปล่อยจะทำอะไรข้าเนี่ย
พระเจ้าวิเทหราชกำลังผวาเพราะฝันร้ายพวกข้าเลยอยากได้คำทำนายฝันที่ถูกใจพวกเรากันหน่อยนะ
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นท่านโหนฟังข้านะว่าต้องพูดอะไรบ้าง ถวายบังคมพะยะค่ะ
ตามตำราว่าไว้ว่าฝันเห็นน้ำจะเป็นลางร้าย
ต้องทำอย่างไรจึงจะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้ล่ะท่านโหน
คือฝันเห็นลางร้ายเป็นน้ำก็ต้องสะเดาะเคราะห์ด้วยน้ำพะยะค่ะ
จะใช้น้ำสะเดาะเคราะห์ด้วยวิธีไหนล่ะท่านโหน
ต้องนำน้ำที่ผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นจึงจะหาเจอมาอาบพะยะค่ะ
ที่ท่านโหนกล่าวมาต้องหมายถึงสระวิเศษที่ผู้ใดได้ใช้น้ำในสระอาบก็จะมีอายุยืนยาวแต่สระที่ว่านี้จะเคลื่อนที่หายไปเรื่อยๆต้องให้ผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นถึงจะหาเจอ
ใช่
ใช่
พระองค์คงมีผู้มีบุญญาธิการในใจอยู่แล้ว
มหาดเล็กตามตัวมโหสถมาให้เราบอกเจ้าหนูว่าจงตามหาสระพิเศษที่ว่านี้มาให้ได้
พะยะค่ะ
ข้าอยากจะรู้นักว่าคราวนี้เจ้าหนูจะทำยังไง
จงตามหาสัตว์ที่ไม่มีจริงไปเถอะ
โอ้ยมาขัดจังหวะอีกแล้ว
มาแบบนี้ทุกทีแหละ
พวกนายสองคนเนี่ยปากหาเรื่องจริงๆเลย
เอาเถอะเดี๋ยวก็รู้ว่าคราวนี้จตุรพราหมณ์จะมาไม้ไหนถวายบังคมฝ่าบาท
มหาดเล็กบอกเจ้าแล้วใช่ไหมว่าข้าต้องการอะไร
หม่อมฉันรู้เรื่องแล้วแต่แค่พวกเด็กๆอย่างหม่อมฉันก็กลัวว่าจะหาไม่ทันใจหม่อมฉันเลยอยากขอตัวจตุรพราหมณ์ไปช่วยหม่อมฉันด้วย
พวกเจ้าทั้งสี่จงไปหาสระวิเศษกับมโหสถ
เฮ้ยโดนซะมั่งพวกพราหมณ์จอมหาเรื่อง
เฮ้ย
เร่งหน่อยท่านพราหมณ์ทั้งหลายสระน้ำน่ะอยู่ไม่ไกลที่นี่แล้ว
<laughs> มั่นใจจริงๆมโหสถ
เดินช้าๆดีกว่านะฮะเจ้าหนู จะได้ค่อยๆคิดหาคำแก้ตัวกับพระเจ้าวิเทหราชไปด้วย
นั่นน่ะสิ
นี่จะเดินไปถึงไหนกันเนี่ยฮะข้าน่ะปวดหลังจะแย่อยู่แล้ว
อุ๊ยตายตายหน้ามันหมดเลย
เอา วนกันเข้าไปข้าวของพวกเจ้าเนี่ยข้าถือจนเมื่อยแล้วนะ
<laughs> ได้การละเจ้ามโหสถเอ๋ยเสร็จฉันแน่นั่งพักก่อนเถอะพอหายเหนื่อยเจ้าจะได้คิดออกเรื่องสระวิเศษนั่นเจ้าไม่ต้องคิดมากหรอกนะก็อยากให้เจ้ารีบหาให้พบจะได้รีบกลับ
ออกไปเลยเจ้าเด็กแสบเทวินทะเจ้าจะให้เด็กนี่นั่งทำไมข้าหรือเหนื่อยจะตายโอ้โหข้าสิต้องนั่งพักนะ
ข้าผอมแห้งแรงน้อยบอบบางที่สุดข้าสิที่ต้องนั่งพัก
เฮ้ยข้าน่ะอาวุโสที่สุดนะพวกเจ้าหัดมีมารยาทกันสักบ้างสิ
ข้า
ข้าต้องนั่ง
เดี๋ยวอย่าทะเลาะกันฟังข้าก่อน
มีน้ำอยู่ข้างหน้าเตรียมโดดเลยพวกเราเฮ้ย เร็วเร็วสิเอาโดด
ตายอะไรกันเนี่ยบ่อน้ำมีแต่โคลน
ท่านปุกุสะก่อนจะห่วงสวยเนี่ยช่วยขยับตัวหน่อยสิตัวข้าติดอยู่นะ
เจ้าสามตัวนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย
ขอโทษครับ
เฮ้ยพวกเจ้าเงียบสักทีเดี๋ยวเสียงอะไรนะ
เจ้าพวกเนี้ยต้องให้มโหสถสั่งสอนให้เข็ดหลาบเลย
เจ้านั่นแหละ
เจ้านั่นแหละ
ข้าสักหน่อยนึง
โอ้ยมีความอดทน
เจ้านั่นแหละพวกเจ้านั่นแหละไม่เรื่องเลย
ข้าได้สาวิเศษมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ฝันกลางวันอะไรเจ้าหนูน้ำขันเดียวเนี่ยนะสระวิเศษ
ท่านก็รู้นี่ว่าสระวิเศษน่ะสามารถเคลื่อนที่ได้และตอนนี้ข้าก็ได้เอาสระวิเศษนั้นมาอยู่ในขันนี่แล้ว
เจ้าทำดีมากมโหสถเราจะตบรางวัลให้อย่างงามเลยรีบนำน้ำในขันนั่นมาให้เราเร็วๆ
เจ้าหนูนี่โกหกอย่าเชื่อนะพะยะค่ะ
ท่านกามินทะฉันโกหกเรื่องอะไร
ก็เรื่องสระวิเศษนี่ไงมันมีจริงที่ไหน สระบ้าบอที่เคลื่อนที่ได้มีแต่เรื่องแต่งเท่านั้นแหละ
หาไม่มีสระวิเศษหรอกเหรอ <laughs> นี่พวกเจ้าทั้งสี่รวมหัวกันหลอกเราอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
จะอุ้ยหลุดคือว่าพระองค์
เดี๋ยวพระองค์ฟังพวกผมฉันก่อนเถอะพะยะค่ะทหารพาเจ้าสี่ตัวนี้ไปขุดสระน้ำในสวนเดี๋ยวนี้เราอยากได้สระพิเศษในสวนของเราบ้าง
พะยะค่ะพะยะค่ะ
กราบทูลฝ่าบาทเรื่องฝันของพระองค์จริงๆแล้วฝันของพระองค์เป็นเรื่องดีพระเจ้าค่ะพระองค์จะได้คนที่มีความสามารถเข้ามาช่วยบ้านเมืองในเร็ววันนี้แล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากท่านโหรหลวงส่วนเจ้ามโหสถเจ้าทำได้ดีมากๆเจ้ามีความดีความชอบหลายต่อหลายครั้งถึงเวลาแล้วที่ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นจอมปราชญ์แห่งมิถิลานคร
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพราะในช่องตูนไทยๆของเรา มีการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ